ทหารเรือภาคที่ 3 นำเฮลิคอปเตอร์บินค้นหาในรัศมีโดยรอบนะครับ ส่วนในระดับผิวน้ำตอนนี้ใช้ทั้งเจ็ตสกี เรือยาง เรือสปีดโบ๊ทออกลาดตระเวน เพื่อที่จะค้นหานักท่องเที่ยวชาวโรมาเนียที่สูญหายไปขณะที่ดำน้ำลงไปปลดเชือกสมอเรือ บริเวณเกาะแก้วนอกตำบลราไวย์อำเภอเมืองภูเก็ต เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสาย 8 มกราคมที่ผ่านมา หลังจากเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานภายใต้ชื่อศูนย์บัญชาการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวสูญหายหาดยะนุ้ย มีการประชุมปรับแผนการค้นหาใหม่ ขณะที่ทางญาติซึ่งเป็นภรรยาชาวไทยของผู้สูญหาย นั่งเรือนำเครื่องสังฆทานไปถวายพระที่สำนักสงฆ์เกาะแก้วพิสดารบนเกาะแก้วพิสดารนะครับ และยังคงคาดหวังว่าเจ้าหน้าที่จะพบผู้สูญหายโดยเร็ว ด้านนายอรุณโสรสนายกเทศมนตรีตำบลราไวย์บอกว่าหลังจากที่ได้ไปค้นหาใต้น้ำต่อเนื่องมา 3 วัน ก็ยังไม่พบนักท่องเที่ยวคนดังกล่าว จากการประชุมร่วมกันกับทีมค้นหาก็ได้ข้อสรุปว่า แม้เราจะมีการปรับแผนมาทำการค้นหาระดับผิวน้ำแล้วก็ยังได้เฮลิคอปเตอร์สนับสนุนจากกองทัพเรือภาคที่ 3 มาร่วมบินค้นหาในรัศมีโดยรอบ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่พบ หลังจากนี้จึงจะต้องมีการประเมินปรับแนวทางในการค้นหาใหม่ และหวังจะพบผู้สูญหายโดยเร็วที่สุดครับ